ครับ
พันรายการ
น้องจิบอมจะไปเที่ยวไหนต่อครับ
ยิ่งได้
จิบอมจะเอาอะไรนะพูดกับยายสิ
กาต้มน้ำ
จิบอมจะเอาอะไรนะ
ลมตั้งพื้น
เอาทรายเหรอทรายอะไรวะ
เลยใครกำลัง
ทรายที่มันเป็นสีสีเหรอครับ
ขวัญปีใหม่
ใช่ไหม
แถมหอบ
ใช่ไหม
ให้ฟรีอีกด้วย
ถ้าไม่พูดยายจะไม่ซื้อให้
สิบหกธันวาคม
เอาวะ
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ฮะ เนี่ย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 อุ้ยมันหล่อนะน่ะเด็กคนนี้มันหล่อ มันน่ารัก ว้าวเอ้า แม่ไปซื้ออะไรนะ มันจะเอาทรายสีสีแบบไหนวะลูก บอก นะมันเป็นแบบไหนอะทรายสีสี
ติดตามได้ที่ Facebook ไทยมา
แม่ยิ้มหวาน
พร้อมศูนย์บริการ
อย่ามันร่วงมันร่วงใส่ใส่ในรถลูกมันสกปรก อย่าทำยายสิแกล้งยายมันบาปนะ แดดกำลังส่องข้างหน้าเราเลย วันเวลานี้เป็นเวลา อะไรนะ บ่ายสามโมง เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันครับ วันนี้เราไปไหนกันมาครับ หน้าก็ใหญ่ๆบานๆอย่าทำค่อยอย่าทำค่อย อย่าทำค่อยเลยค่อยกลัวแล้วค่อยกลัวแล้วมึงมึงมึง โอ้ย โอ๊ย เอ๊ะ ทำงั้นได้ไงลูก อย่าเดี๋ยวเราก็ตกรถหรอก ไปไหนกันมาวันนี้ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ โทรศัพท์เครื่องเก่า ราคาถูก หล่น อ่าหน้าจอก็แตก แล้วก็กระจกหน้าจอก็แตก พอถ่ายรูปออกมาแล้วมันไม่สวย มันเป็นมัวมัว ก็เลยลงทุนอีกแล้วจ้ะค่ะเพื่อนๆ อ่าเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่ หมื่นกว่าบาท ก็ต้องใช้ทนุถนอมเลยเนาะ รายได้เราไม่มี ยืมเขามาซื้อเพื่อนๆอย่าพูดดัง เดี๋ยวลูกๆมันจะได้ยิน ใช่ไหมเดี๋ยวแอร์มันออกนะเอ้าไอเด็กคนนี้ มาคุยกันที่มาคุยกันที่จะเอากี่สีทรายเนี่ย เอาไหม ทรายอะไรวะคุยกันหลานมันก็ไม่คุยด้วยเพื่อนๆเราจะเอายังไงกับมัน จะเล่นอะไรกับมันคลิปนี้พี่อ้อยจะทำสั้นๆนะคะอย่าลืมเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเจ้าค่ะ Jingle bell Jingle bell Jingle bell อ่ะอ่ะใส่ดิอ่ะเราใส่ดิ โอ้โห มันจะเป็นตูดหรือเปล่าวะเนี่ย หล่อไหมครับ ผมหล่อไหม อาศัยที่ ผมหล่อไหมครับ
แป้งมันเหมือนกัน
แป้งมันเหมือนชาย ชายมันเหมือนแป้ง ขึ้นมาขึ้นมา จิงกระเบล จิงกระเบล ตอนนี้เราออกจากบ้านมาทำธุระอะไรบ้าง เมื่อเช้าไปเอาใบรับรองแพทย์ให้น้องชาย งานที่สองเราก็ไปแจ้งความ แจ้งความของหนึ่งใบขับขี่หาย สองของน้องคือใบ บัตรผู้พิการชำรุด แล้วก็ สมุดธนาคารหาย งานที่สาม งานที่สามเราก็เข้ามาในพิษณุโลก มาว่าจะมาชม มาดูโทรศัพท์เล่นๆ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้มัน ถูกมันก็มีเนาะเพื่อนๆ ลองซื้อแล้วถูก ซื้อไปเมื่อกี้เครื่องถูกที่พี่อ้อยซื้อไปของของซัมซุงเนาะ เท่าไหร่นะ
แม่
ห้าพันเก้า ห้าพันเก้า
เอา เอาเอาช้อนของแม่ไว้
ไม่เอาครับ ไม่เอา
เอาช้อนไว้
เอาทิ้งขยะเอาทิ้ง
ฮะ
เอาทิ้ง
ที่ไหน
นี่ ซื้อไปมันห้าพันเก้า ยังไม่ถึงสามเดือนเลยเพื่อนๆ มัน ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยทำ ทำ ทำหล่นอยู่เรื่อย แตก มันแตก เอ่อ แตกตรง ข้างหน้ามันก็ยังพอใช้ได้เนาะ แต่มัน เอ่อ กระจกตรง กระจกที่มันอยู่ตรงกล้อง มันแตก มันร้าว พอเราถ่ายวิดีโอออกมาแล้วมันมัว มันไม่สวย มันไม่แจ่ม ก็เลยต้องลงทุนอีก อีกครั้งหนึ่ง ในการเป็นหนี้ ขาดอะไรก็ได้นะ เอ๊ะ ขาดอะไรก็ได้นะเพื่อนๆ แต่ขาดโทรศัพท์มันเป็นอะไรที่แบบ เจบอมครับ เนาะ ก็เลย เราอยากจะสร้างอาชีพของเราต่อไปก็คือในการทำถ่ายวิดีโอทำ YouTube เราก็เลยต้อง มาซื้อ เครื่องใหม่ เครื่องใหม่ในการซื้อโปรมั้ง ซื้อโปร เบ็ดเสร็จหมื่นกว่าบาทเพื่อนๆ ถามว่าหาได้ไหมในส่วนตัวเนาะ ถ้าเราหาเราใช้คนเดียวมันก็ได้ แต่ว่าส่วนมากเงินที่หามาได้มันก็จะใช้จ่ายในครอบครัวซะมากกว่า
อืม
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายก่อนที่ลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับก่อนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า